กิน สมัครก็แม่นี่ก็ เนี่ยเออ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ พี่พล Eating ครับวันนี้จะมาทำเมนู ลาบ เนื้อ สูตร พรรธน์พลครับลาบเหนือครับลาบเหนือ นี่ครับ สับไปเรียบร้อยแล้ว
เอา
นี่ครับคือส่วนประกอบครับนี่ส่วนประกอบเนื้อนี่ก็สับไปแล้วเรียบร้อยครับที่สำคัญนะครับนี่คือน้ำพริกลาบครับนี่นี่ น้ำพริกลาบน้ำพริกดีเจครับนี่
เอาน้ำมาใส่
นี่เลือดครับเลือด เลือดเลือด <laughs> อ่า
ล้างมันก่อนบรีกันล่ะ
เลือดอันนี้เพี้ยครับเพี้ย
จะล่างเนี่ยก่อนหน้าล่างซอยแจนะ
เลือดนี่ไม่รู้พอหรือไม่พอนะครับ
คนหั่น
พอหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่พอนะแถวแถวนี้แหละครับนี่นี่นี่
บนเอาซอยเขาเนี่ยไปเจน้ำป่าล้างข้างนอกก่อน
ถ้าเลือดไม่พอถ้าหาสิเลือดคนแก่มันชีดมันไม่ขาเนาะ
ยัง
นี่ไม่ขา นี่ไม่ขานี่รอดตัวนะครับนี่ถ้าเลือดพอพอนี่ไม่ขารอดตัว
หน้ากรรมการสามคนก็น่ะ
โคก
อันนี้โหเขาเป็นหน้าปลักของยา
อ้าวครับ
มีแต่นายแล้ว
หาย
เพื่อน
นั่นน่ะบ่
มาชมวิธีการทำลาบเหนือครับ สูตรเด็ดของลาบเหนือก็คือแปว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  น้ำพริกลาบครับใหม่มะแข่นน้ำพริกลาบนี้เจ้านี้อร่อยครับ
เออเย่ว่าอย่าไปเอานี่นะ โอ้ไปมีเรานะ
นี่ครับ
น้ำพริกดีเจอีก
ประมาณนี้ครับเนี่ยไม่ต้องเผ็ดมากนะครับ
โอ
ต้อง
้
ต้องถามสมาชิกต้องถามสมาชิกอามดเนี่ยสมาชิกบอกใส่มดนะครับ
ยเพชร
นี่ครับ
เพชร
ผสม
ดักออก
พริกลาบนะครับนี่มะแขวนร้อยอองตองอองตองเลยเพื่อนเอ้ยเนี่ย
ผมเอาแต่
มะเขียนอองตองอองตองเลยนี่วิธีทำนะครับเนี่ย นี่ครับเลือดเลือดสดสด
อืม
นี่เลือดสดสดครับ วิธีทำลาบเหนือ
ขาไปแล้ว
อืม ลาบเหนือมาทีนี้
ไว้เอาแค่เข้า
ได้แล้วครับ
เกียปุ่นเกียยังใส่
นี่เลย
เอ้ยเขากินไม่ได้อะ
เนื้อ หมูเนื้อครับเนื้อควาย
เข้านี่พูดไปขอขอเข้าอยู่
ได้มาใหม่ๆครับเพื่อนๆนี่เลย มา วิธีทำครับ ผงนัวไปเอาผงนัวมานั่นผงผงนัวมา
ผงนัวผงนัวอยู่ไหนผงนัว
ผงนัวนัว มาแหละถูกต้องเกลือป่นมีบ่เกลือป่น
ผงนัวอ่ะ เกลียป่นบุญหาเกลียป่น
อืม
อืม
ของ
โอ้เลือดไม่พอแท้นะ
เออมัน
อืม
กันอมหมดกับละจีนนะ
โอ้มุนเลือดพอแต่มันได้เลือดหาเลือดป่ามุนี่มันก็ได้ <laughs> อ่าโอ้
อย่าป่นที่เป็นก๊อกนะเป็นก๊อกนะ
ใส่เลือดเสร็จแล้วก็ใส่เพี้ยครับกินใส่เพี้ยครับใส่เพี้ย
เพียหัวดี
บอกว่าผมว่าจะทำเจียวไม่ทำแล้วใส่เพี้ยหมดเลยเอ้า มันทำแล้วเจียวตัวเทไปเลย
อือ ไม่ได้ท้อง
อืม อ่ะ จะคลุกกันอีกเทือหนึ่งครับคลุกกันอีกเทือหนึ่ง
โอ้ยมอง
ถั่วหนึ่ง อืม อันนี้ดีครับดี ดีน้องพร ดีน้องพร แต่แค่
เอาน้ำใส่ก็เอาเกียบเกีย
แต่แต่คล้ายๆว่ามันเนี่ยบอกให้บอกบอกว่า
เกีย
ตึง
ป่นใส่เขา
ดีต้องเอาดี
มันจะได้หวาน
เอาเพี้ยหัวดีแล้วแต่นั่นก่อนเนาะ เพี้ยหัวดีแล้วแต่
เอาน้ำปลาแล้วไงเนี่ยไป
เอาน้ำใส่แล้วก็เอาอันเกียป่นใส่
น้ำปลา
นี่ครับโจะโละใส่หมดแล้วครับนี่โจะโละใส่ไปเลยนี่มันบุพอแล้วครับนี่ นี่บุพอขมอ่ะ
แหวงเนี่ยยากแหงซะ
นี่อย่างไรเนี่ยโอ้ผงนัว
ผงนัว
เอาสักครึ่งกระโปงก็พอละ
ผงนัวอย่างเกะ
เกี๊ย
เสีย
เกีย
เออสแล
เสียเออ
ป่น
สแล
พอพอพอมันเกมเกียร์นี่ยายา
อ่ะ อ่ะโอเค
นั่นผงผงนัวผงนัว
กันนึกว่านึกว่าผงนัว
ผงนัวเออ
ใส่หมดเลยเลยปะหมดกระปุกนี่เลยปะ
เออเอาเลย
อืม
นี่ไอ้เอ้ย
ไปหา
นี่
อืม
อืมอีกก็นอมันเนาะ
หัวล้านแน่
อืมปุกเบลอเลยเทไปได้ยังไง นี่ หลังจากนั้น หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็
ใส่ใบ
ผักไผ่ครับนี่คือผักไผ่ที่ยังไม่ได้หั่นแต่ตรงนี้หั่นแล้วนี่ ใส่ไปเลยครับผักไผ่ผักไผ่ แล้วก็หอมผักชีครับหอมผักชีอยู่บนนี้บนเขียงใส่ไปเลยครับ อ๋อมา ทำแบบบ้านๆครับขออภัยเพื่อนๆ
อย่างว่าว่าเสีย
ทำแบบบ้านๆครับนี่โอ้นี่ดูหน้าตาขึ้นเลย
ทั้งหมดนี่มา
ดูหน้าตาดูหน้าตา
ก็แล้วแต่
มดมันบ่พอกินหรอก
ข้าวคั่วดู
ผมว่ามันขาดอยู่อย่างเดียวนั่นเนี่ย ผมว่านะ
ไป
ขาดขาดขม เดี๋ยวผมจะไปเอาดีดิดีแท้นะดีแท้บ้านนะ
น่ะ
เพี้ยดีแท้ด้วยนะ
แต่เขาคั่วเขาเขาคั่ว
ผมต้มไว้ผมต้มไว้ผมต้มไว้
เขาคั่วพอเหรอ
ข้าวคั่วอ่ะข้าวคั่วมันนี่นะมีแค่นี้นะ
อืม
อ่าใส่หมดถุงเลยเนาะ
อันนั้นแหละ
เอามาข้าวคั่ว ใส่หมดถุงเลยไอ้
อืม มันจะไม่แห้งสิ
มันละแป้งบอกอ่าข้าวคั่วแป้งน่ะเนี่ย
เขาคั่วแล้วก็จะขม
ใส่ ใส่ไปเป็นแป้งก็แหม เว้นประไทยในหลวงเลยสิ อืม
โอ้กูก็จะปวดแขนแล้วนะเนี่ย
อืม ก็จะไปปากหน้าออกกล้องเนี่ยเพื่อไปตัดออกเห็นมันนั่น
เออ อืม
ปากซวกอ่ะที่บุญอ่ะ เจ๊เอาจอดมาซิมเลยลูก
ซ่อนซ่อนอยู่ไหนเดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอ
ช้อนช้อน ช้อนมาไม่ทันครับตะวักเลย
เดี๋ยวหาไม่เจอเลย เอาตะวักเลย
ช้อนที่ซิมจะ
ตะวักนั่นชิมไปเลย
อืมเป็นตะวักอยู่
อืม
ตะวัก
อืม
แซ่บก็
หัวไหม
มันไม่ขม
ค่ะแซ่บ อันนี้ขม
มันไม่ขมแล้วมันไม่เผ็ด
ใส่เลย
อืม
เลยบอกเพชรมันจะล้ำ
มันต้องขยำกับผม
มาขยำอันนี้มันจะ
มันบอกเข้าพริก
อืม แล้วที่สำคัญมันบกขมอ่ะ
อืม
มันมันได้ได้น้อยเดียว
ซื้อดีมาดีหมดแล้ว
อืมมันบกขมอ่ะ
ดีอยู่บ้านหมอน
มาดีบ้านหมอนโอ้ดีต้องกินบ่ได้ ดีถ้ามันบกขม
ดีบอกขมแล้วนะ
มันคิว
มันอย่ามันตกมัน
<laughs> เอาทิศเอาข้าวเหนียวมาสักปั้นหนึ่งจะลองกินโซ่เขานะ แล้วก็ยังบอกเกมแต่
ใส่เขานั่นแหละกะ
ผมบอกว่าเกลือนะ
เกมบ่ได้
พอดีเขา
บ่ได้แฮม ไปกินก่อนเตง
เออนั่น มันตึงบ่ตึงเนาะฮะนะ
แต่มันบกขมแต่เดี๋ยวเรื่องขมขมไม่ต้องไม่เป็นไร
เอาเลียดหมูใส่ก็ได้ลูกลุง
ก็เล่นหมูก็
หึ
เป็นหมูก็จะมาใหม่ๆเนี่ย
บอบอบอ
คุณจะมาจะเล่นมันเนี่ย
ว่าไปโขยใส่เลือดหมู
แก่นอ่ะไหวหรอ
ปีนั้นเลียดหมูมาพอเอาเลียดควายใส่
ถ้าใส่เลือดหมูได้เลือดคนก็ต้องใส่ได้เนาะ
อืม ตัวเพชร
ได้กับสวินมาแล้วก็
บอกเฮ้ฮะเฮ้ก่อน นี่กำลังใส่ตะกี้นะ
ทำเหมือนกันกันดีหลับนี่กันดีเอา
แล้วมันบกขมปะ
เอาเลียดควายใส่หลับ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเอาข้ามไปเอาไอ้เนี่ย
เดี๋ยวไปดี
อืม
น้ำบรุษกันนะน่ะ
ข้าวเหนียวร้อนๆครับอีพ่ออีแม่เฮ้ยนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยเนี่ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับตุ้ยกับตุ้ยแล้วกัน
อ้าว แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บกว่าคม
คมมันมันใจคนเดียวมันก็อิ่มหมด
แต่แต่ว่าขาดขม
ครับผมอืม
ขัดขม
ขาดขม
ครับผม
ต้องไปเอาขมมา
อืม
มันก็ขมใจกันนะ
ขาดขมขม มากินข้าวครับข้าวเหนียว
สีไป
ลาบ
อย่ามาหมอมีแมงนั่นปอกแป๊ก
ลองเลาะมากินลาบนะ
ตับเลยวันหนูเขาก็จมกันเนาะเนาะ
อืม
แมงอันนี้
วันนี้ก็แปลก
เออแมงปอกแป๊กยิงน่ะ เออละอุ้ยสี
โอ้ มอกกันเนี่ย เก็บมันบกขม
แต่น้ำคั่วหลามต้องต้องใส่น้ำมันนะต้องใส่
เก็บมันบกขมมันบกขมเนาะ
เยี่ยมอันน่ะ
นี่เล่นดีแต่เลยนะ
มันมา
นี่หัว
ซื้อมากะมันอาทิตย์ละร้อยห้าสิบอ่ะ
เอาอย่างมาลงนี่เห็นหมอเนี่ยกี่สูตรสีเอาวะเนี่ย
พกหนึ่งนะแล้วก็มาต้มใส่น้ำปลาใส่ไว้
เสื้อสีหางไกลไปนะ
นี่นะ
อืม
<laughs> น้องปีกใครดูหน่อย
ที่สีแดงนุ่งอย่างก็ไม่ได้ แม่ไม่นุ่งเสื้อมือหันกับนุ่งไม่ได้ได้เห็นมั้ย
เป็นยังกับ
มาไปมาไป
กับนะเขาด่า
ใครได้
ซิดแต่ว่าโซสปะ มอดที่เขาซื้อมานุ่งมานี่อ่ะแม่มานุ่ง
ก็มึงอย่ามึงอย่าไปนุ่งมันหันนะ
เอาประงกนะ
นุ่งไปแอวปุ่นน่ะ
เสียงออกไม้ด้วยนะ เสียงเสียง
มามา
น่าวิ
ออกไม้แล้ว
บอกมาเอาไอ้เราอยู่
ก็มากินละซุปก่อน
ไม่เขา
อืมออกไม้ไปแล้วทำประทันแล้ว เดี๋ยวมันดังทั่วโลกอ่ะ
อืม
เอาสิ
แล้วเขาเลยว่า
อืม
ด่าหัว
อ้าวเขาบ่หวงเขาบ่ด่าดอก
หัว หัวขางเมีย
เขาหวงเขาขาง
อืม ขาง
ของกว่า
เขาขางกันนั่นบอกขางน้องไอ้นี่เอาตามมาไม่หนู
อืม แต่งตัวใครไปงานศพดูฮะสุดน้ำปึ๊กอ่ะ
จักอะไรอย่างเนี่ยโวยโวยโวยกันอยู่แค่
ไม่ได้วันนี้นะ
อืมกี้นะ
แต่กี้สิเรื่องมาพัก
เขาว่าอยากกินข้าวบะลำน่ะ
อืม
ถ้าบอกไปเปลี่ยนไปกินข้าวบะลำแต่นะ
เออ
อ่อนกระเดะ
มันจะเอาตุกครับ
อืม
ก็เสียเขาให้อย่างนี้
จะเข้าเนาะ
แต่เขาห่อนนะ
เป็นยัง ล่ะ
มันโลงโจงเกินไป
เขา
ตัวเท่าไรอย่าไปโป้งเขาหันอันนั้นเขามา
เออ
เออ
จอบอีเตอ
มันก็ไม่ต้อง
มันบ่อยู่ก่อน
โอ้ยมา
ผ่าหลาบมันมดมัน
เขายังก็กินที่ยังน่ะ
ไปซื้อมา
อืม
ยังนั่นน่ะ
อืมอืมครับอืม
เออยังรู้ น่าตัวหมาดูไหมโอ้ยไปเก็บ
โอ้
เคลียร์ตดหมาครับนี่เคลียร์ตดหมานะครับ
เข้าหอนให้ยาวันแม่เด้อ ลาบ
มันขายได้ยัง
มันได้ล่างมันอยู่ไป
มาลัง
อ๋อ
อ๋อ
กับมะม่วงปุ้นมาอยู่
ตัวก็บอกเขาไป
มันอยู่โลก
ไปกับมะม่วงปุ้น
เลย
มันอยู่ป่ายตรงนั้น
พอได้เป็นอย่างกันแล้วนะทักขาดกันแล้วอย่าไปมาขางนะ
เออแต่เนาะ
โอ้ฮักเปาะเออเนี่ยนะเปาะ
ลองลองอ่านสกรรมดูเบิดอ่ะ
แล้วเวลานั่นนะเราตัดขาดกันแล้วไปเนิน
อืม อืม
อืม
กันกันเวลานี่ก็มาขางกันต่างคนต่างขาง น้องฟังเหตุผลแล้วมันไม่
เขาจะตายคาลง
คำจืดไอ้คำกึดเอง
เขาขางอาจจะได้บ่
มันนี่บนนี่
ก็อยากกินกันยังเนี่ย
ร้อย
ยัง
เนี่ยต้นไม้นะยอด
นะ
ยอด
ตัวละ
มาหันคมนั่นเนี่ย
น้องหันตัว
เนี่ยว่าไปหา
มะเขือครับมะเขือหืน
มันขมมาขม
วนบ่เก็บกินบ่บ่
ไม่ยังล่ะฮะยังจับแบบส้มให้คุณน้องทุกทีอ่ะโอ้ยขอนี่ให้กลายไปแล้วออก
ยูวีเอาไหนไป
กินก่อน
อืม
ไปทั้งอันนั้นบ้านนั้นมันก็บ้านนี่ว่าลืม
สุโขทัยอ่ะ
บอกนี่
จักอ่ะ
นั่นนะนะ
เนี่ยเลี้ยวไปจากขนส่งอ่ะ
มีซุปผัก
ใกล้มือประเดี๋ยวไป
ส่งใหม่เข้า
เก่าเนี่ยตีมันจะ
อ๋อ
บ้านเนี่ย
ทุ่งย่างอ่ะทุ่งย่าง
ทุ่งย่างฮะนะ
มามา
อีเกีย
แค่รับเนี่ย
ไม่หรอ
กิ
นแล้วไม่หรอกินไม่หรอ <laughs> บริหารแป้ง ลืม ลืม ไอ้ขอแป้งเจ๊งก ทาแป้งกินข้าวมันจะล้ำเขาบอกเฮ้ยทาแป้งกินข้าวมันจะล้ำกล้องครับ
ไปไปกิน
ลืมน่ะ
ซื้อมาซื้อนี่บ่หอมฮอไทยมัน
อืม
มือนึง
มันมันแบบเกินก็
จ้า
ไม่เอา
หัว
ไม่เอา
ไอ้
อเมริกา สั่งบ่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ จากพี่พล Eating นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ